ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็น Twinflame ขอให้รู้ว่าทุกดวงจิตต่างก็มีทักษะความสามารถและมีพรสวรรค์ต่างๆมากมาย ที่เป็นพรสวรรค์ที่ได้มาจากการสั่งสมประสบการณ์ทั้งจากชาติภพนี้และชาติภพที่ผ่านมา เช่น ความสามารถในการหยั่งรู้วาระจิต ความสามารถในการสื่อสารทางโทรจิต ความสามารถในการเยียวยารักษาผู้อื่น ด้วยการใช้สมุนไพรหรือการใช้พลังงาน ความสามารถในการเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาการความรู้ ความสามารถในการเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ ความสามารถในการเป็นผู้ให้คำปรึกษา หรือความสามารถในด้านอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยสร้างความสุขให้กับผู้อื่นได้ หากตอนนี้คุณยังไม่สามารถจดจำทักษะต่างๆที่มีคุณค่าเหล่านั้นได้ จงค้นหาและจดจำพรสวรรค์อันทรงพลังเหล่านั้นให้เจอ เพื่อนำออกมาสร้างสรรค์คุณประโยชน์ให้กับตัวเองและผู้อื่น ข้อแนะนำในขั้นตอนแรก ขอให้วางคู่ Twinflame ไว้ก่อน แล้วหันกลับมาโฟกัสและพัฒนาตัวเอง ด้วยการทำงานกับภายใน ไม่ว่าจะต้องพบเจอกับสถานการณ์ที่มีความท้าทาย และยังรู้สึกเจ็บปวดทรมานทางจิตใจมากสักเพียงใด ขอให้ยอมรับและเข้าใจในตนเอง ในทุกๆด้านของความรู้สึก ทั้งในด้านมืดและด้านสว่าง ปล่อยให้ความรู้สึกทุกๆอย่างได้เกิดขึ้น และโอบกอดทุกๆความรู้สึกด้วยความรัก โดยไม่มีการตัดสิน แล้วปลดปล่อยทุกๆความรู้สึกนั้นออกไป หลังจากนั้นหมั่นฝึกสติ ทำสมาธิเพื่อเชื่อมต่อและหลอมรวมกับตัวตนภายใน หรือ Higher Self ผู้ที่เป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกัน หรือตัวตนของเราอีกตัวตนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในมิติที่สูงกว่า ซึ่งเป็นผู้ที่จะบอกเราได้ว่าแท้จริงแล้วเราเป็นใคร และมาทำอะไรที่นี่ หรือมีภารกิจใดที่เราต้องทำให้สำเร็จในชาติภพนี้ ตามที่เคยได้ทำพันธสัญญาร่วมกันไว้กับ Twinflame และ Higher Self ก่อนที่เราจะลงมาเกิด และเมื่อเราสามารถเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายใน จนสามารถจดจำตนเอง และจดจำทักษะความสามารถ หรือพรสวรรค์อันทรงคุณค่าของตนเอง จนสามารถทำภารกิจเดี่ยวของตนเองให้สำเร็จได้ และการเยียวยารักษาบาดแผลทางจิตใจก็จะดำเนินไปพร้อมๆกัน จนในที่สุดความรู้สึกเจ็บปวดทรมานต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆหายไป และสุดท้ายเราก็จะรู้สึกรักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ในฐานะสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณ ที่มีทักษะความสามารถและมีพรสวรรค์ในการสร้างสรรค์คุณประโยชน์ให้กับผู้อื่นได้ และเรายังจะได้สัมผัสกับความรู้สึกอันงดงามและมีคุณค่าของคำว่ารักแท้ที่ไม่มีเงื่อนไขได้อย่างแท้จริงค่ะ ในช่วงท้ายนี้เราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ Twinflame ทุกๆท่าน ขอให้ค้นพบและจดจำตัวตนและทักษะความสามารถหรือพรสวรรค์อันศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองให้ได้ เพื่อเข้าสู่ภารกิจเดี่ยวต่อไปนะคะ